ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเด้อนะครับ วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ มาอัปเดตให้ดู จากที่ผมเคยอัปเดตนะครับผมนะท่านผู้ชมที่เคยได้ดูคลิปผมเนาะ คือ รถปูนไม่ว่าจะเป็นรถเทหินเททราย งวดที่แล้วรถเทหินเททรายเข้าเต็มๆครับ8228แล้วก็3ตัวตรงๆด้วยเข้ามาหมดเลย แต่วันนี้เรามาเจออีกแล้วครับเพื่อนบอกว่า รถคันนี้เข้ามาก่อนแต่ว่ามาจอดแต่ว่าคันนั้นเข้าทีหลังแต่ว่าเทก่อน เนาะอ่ะเข้ามาก่อนก็จะให้ดู number ก่อนเลย แต่ว่าไม่มีป้ายทะเบียนนะผมดูแล้ว นะครับ ป้ายทะเบียนรถ บ่มีแต่มีแต่เลข number คือ122ครับ เลข number คือ123เนาะ แต่คันนี้เข้าก่อนนะแต่ว่าไม่ได้เทก่อน แต่คันนั้นเข้าทีหลังแต่ว่าเทก่อน นะครับ ผมก็รีบเฝ้าจูดมาทันทีเลย นะครับเฝ้าจูดมาก็คือว่าซิ่งมาเลย นี่ครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยกับท่านผู้ชมที่ได้ร่วมทำบุญกันเด้อแต่ว่า เลขทะเบียนรถไม่มีนะครับเหมือนเดิม ไปไหนมานี่ ทางไหนมา อาคุณบ่โอ้บ่มีทะเบียนรถมาคะนี่ ผมมีแต่ว่าไอเสียวตัวนี้ดิ นี่39เอ้ย8997ว่าหรือ3977 3บ่3997หรือ8997นี่เป็นเบอร์โทร number นะครับ024344โอเค ตามนั้น นี่ครับ ก็ได้เทปูนนะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับ วันนี้ก็ เอ้า ตัวแจ็คสัน
มาแล้วล่ะ
ฟังเถอะมันมากฝ่ามาจูดมาเลย ฝ่ามาหายายพร้อม <laughs>
มาดีแล้ว
โอเคครับผม
มือว่างเนี่ย
ว่า
จากนั้นน้ำท่ออันน้ำโทรศัพท์ป่านนี้โตจริงแล้วพะนะมาคุ้มว่าถ่ายรูปไปนั่น บางว่าสองโมง
ปูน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 เดี๋ยวปูนปูน มาไว้ผู้ใดกว่าผู้ใดวางได้ก่อน
อ่ะ มาคุณเอาไปนั่งถ่ายรูปสู่เขาโทรศัพท์เขาสองเจ้าเด้อ
เออ
กรุงเทพเจ้าหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
บริรัมย์เจ้าหนึ่งเฮ็ดกันเฮ็ดกันเดือเฮ็ดโตจริงแล้วมานะแม่มา
แมน ครับผม
จะได้ไปถ่ายน้ำเพิ่นซื้อกับวันนี้เด้อหวานสิโอ้ยดีใจค่ะเจ้าตามที่ไหน
โอเค โอเคครับผม <laughs> นะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นกระเดมาเทปูนเทหยังเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยกับ ทางพระเอกเขียวทางตาอองหลายๆท่านเนาะกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำอะไรครับเนี่ย ฮะ ทำกกเสาป่ะ กกเสา
สปอตไลท์
สปอตไลท์อ๋อกกเสาสปอตไลท์นะครับ นี่แหละครับตาเขียวคนทำเองนี่เชื่อมเองเฮ็ดเองห้อมทุกอย่าง ทำเองหมดนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยกับท่านผู้ชมที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะที่ได้มาร่วมเทปูนร่วมบริจาคขึ้นมานะครับใครอยากจะบริจาคใครอยากจะ มาร่วมทำสนับสนุนมาร่วมเทปูนที่หน้าศาลปู่ขุนหาญเราจะเทไปเรื่อยแล้วก็จะทับถมไปเรื่อยทำที่ไปเรื่อยนะครับแล้วที่ตรงนั้นก็จะถม ทางนู้นก็จะถมเหมือนกันเทไปหมดทางนี้เทไปหมดเลยนะครับผม นะนี่ อันนี้ก็พ่อใหญ่อองไงมั้ยแล้วก็เป็นผู้เฝ้าศาลอยู่นี่น้ำท่านผู้ชม นะครับ นี่ กับมาเทปูนเทอย่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ สังเกตดีๆนะถ้ารถเทปูนหรือว่าเทหินเททรายอย่างเงี้ยเนี่ย สังเกตเด้อท่านผู้ชมเลขเข่าทุกเทียเลยเด้เท่าที่ข่อยหูมา งวดที่แล้วการรถเทปูนรถเทหินเททรายเนาะท่านผู้ชมเข่าทั้ง3โตทั้ง2โตเข่ามาหมดเลย นะครับเข่ามาหมดเลย นี่ครับที่นี่ทำจริงครับผมนะครับทำเห็นกันจริงๆเอาเนี่ยเราดูทางนี้ก็ได้ ดู number ฝั่งทางนี้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีทะเบียนเนาะ มันไม่มีทะเบียน ก็ไม่มีทะเบียนจริงอะครับท่านผู้ชม นะครับคันนั้นก็มีทะเบียนแต่ว่า รถปูน2คันนี้คันนั้นเข้ามาก่อนแต่ยังไม่ได้เท แต่คันนี้เข้ามาทีหลังแต่เทก่อนนะครับ ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญใครที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันบางท่านบอกว่าหนุ่มอาร์มอยากจะทำบุญเหมือนกันทำตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นะครับผม แต่นั่งกันขอหมอขอแม่ครับผม เฮ้ย เป็นงามเนาะ
งามงามงาม
<laughs> เป็นงามเนาะเออ
ก็หลอดกันเลยก็ได้เลข3ตัวบาท5 บาท
โอ้ ขายกันตอนนี้ ยาย
จ้า
สวัสดีโท พี่เห็นยังนี่
เออ
เห็นยังอยู่เกี่ยวมา
เที่ยวมานั่งเก้าอี้เอง
นั่งเก้าอี้เรียนนะโอเคโอเค
แม่หัวใจหัวใจ
โอเคโอเค
สบายดี
กินหอยเบ้าเขียดป่ะนี่
ฮะ
กินหอยเบ้าเขียดปะ
คือพ่อลูกก็บอกมานั่ง มาย่ำไหนก็บ่เอามา
<laughs> มัน บอแมนมันนอนตื่นสวย มันนอนตื่นสวย
นอนตื่นสวยก็ไปดึงแขนเอาลูก
<laughs> โอเคโอเคยาย โอเค แม่ยังแม่ นะครับท่านผู้ชมเด้อกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่เดี๋ยวคันนี้รอเทนะครับคันนี้มี number อยู่เนาะ แต่ว่าทะเบียนไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ละ ไว้ได้ไหนเนาะสวัสดีครับผมั
ดีคร บ
อ๋อขายดีป่ะของโจนี่
ขายดีอยู่ครับก็ขายไปเรื่อยๆอยู่
คนมาคนก็ไม่เรื่อยเนาะ
คนก็มาเรื่อยๆครับคนมาเรื่อยๆคนก็มาหาปู่เรื่อยๆแต่ช่วงนี้ครับ
คนก็ไม่เรื่อยครับผม ครับผม แม่นครับครับผม นะครับท่านผู้ชมเนาะนี่บ้านเลขที่ปู่เนาะ จะเป็นประมาณนี้บ้านเลขที่ปู่จะมีสอง บ้านเลขที่นะครับ กับบ้านเลขที่นี้ที่หนึ่ง นะครับ ก็นี่นะครับใครที่อยากจะร่วมนะครับทำบุญมาทางนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็จะนำเงินมาเทปูนอย่างนี้แหละ ก็จะนำเงินมาเทปูนมาร่วมทำบุญทุกที่ถมที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทางพ่อใหญ่เขียวทำ หรือว่าทางตาอองทำก็ทำกันด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็ใครอยากจะร่วมทำบุญตรงนี้เลยนะครับผมขอให้โชคดีเด้ออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ แล้วก็อีกตรงนึงนะครับท่านผู้ชม ตรงนั้นก็จะถมที่นะครับถมไปลาดปูนเหมือนกันแต่ว่าเรากำลังหางบทำอยู่นะครับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ บอกกล่าวขอโชคขอลาภเพิ่นเลยแต่อยากได้โชคได้ลาภอยากมีเงินมีอย่างมาเทศอย่างนี้นี่ บอกกล่าวพระโดดกับปู่ขุนหาญท่านผู้ชม เนาะปู่เนาะไอ้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้ถือ3ตัวตรงๆนะปู่เด้อ ให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภกันงวดนี้ งวดบังหันนี้ ลูกหลานก็ได้ทั้งฝันนะปู่เนาะ ได้ทั้งทะเบียนรถที่เขาจะมาเทปูนเขาตรงๆเลยปู่เอ้ย เต็มๆเลยงวดนี้เอาตรงๆนะปู่เด้อแล้วเขาสัญจรมาร้อยเอ็ดบ้านเฮา ให้เขา3ตัวตรงๆโหลดนะปู่เด้อสาธุสาธุสาธุน้ำครับ นี่ครับคันนี้จะมาไปเทครับผม <coughs> รถปูนคันนั้นไปแล้วไปแล้ว นะครับคันนี้ก็จะเทต่อแต่คันนี้เข้าก่อนแต่เททีหลัง นะครับ โอ้ number 122 ก็จะเทยาวมาถึงนี่ท่านผู้ชม เทยาวตรงที่กั้นไว้ แล้วก็ค่อยหางบมาเทไปเรื่อยทำไปเรื่อยที่นี่ทำกันจริงนะครับ ทำกันจริงทำกันเห็น นะครับท่านผู้ชมขออนุโมทนาบุญสาธุกับท่านผู้ชมที่ได้มากราบมาไหว้ ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ย้อนปัจจัยเพิ่นก็เปิดงบเปิดหยังเอามาเฮ็ดกันบางนี้ครับผมท่านผู้ชม นะครับ นี่อันเนี้ย
มาเลยมันบ่
จริงเลย ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับนี่ อย่างเพื่อนก็ขุดบาดาลเนาะเจาะบาดาล แล้วก็จะมีน้ำใช้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนก็จะเก็บกวาดถุงขยะให้เรียบร้อยแล้วก็จะขยายปูนออกมาอีกนะครับ ขยายพื้นที่ขยายปูนออกมาอีก นะครับตรงนี้ก็จะเป็นขยายออกมาเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะถมดิน กะว่าจะให้เกี่ยวข้าวก่อนกำลังรวบรวมงบนะครับเกี่ยวข้าวก่อนก็จะได้ถมดินไปถึงนู่นถึงหนองสระน้ำนู่น นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นอันที่อันน่ากราบไหว้ถ้าท่านไหนอยากจะมานะครับผม มาจอดรถมาจอดอย่างที่ได้จอดสะดวกสบายพอดีเป็นโดมเนาะทำเป็นโดม ทำเป็นร่มๆแบบว่ามีต้นไม้ปลูกเยอะๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ นะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วผมมาอัปเดตให้ดู เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยมีรถปูนที่จอดอยู่ตรงนี้แหละรถปูนรถดำอ่ะ82แล้วก็687อะไรเงี้ยอะไรนะ867อะไรเงี้ยประมาณนี้ท่านผู้ชมเข้าเต็มๆเลยนะครับผม ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเลยรถที่อยู่ตรงเนี้ย ที่อยู่ตรงเนี้ย ครับเข้าเต็มๆเลย นะครับ มากราบมาไหว้มาบอกกล่าวได้เด้อท่านผู้ชมนะปู่ขุนหาญ นะครับ มาขอโชคขอลาภใดกัน นะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ ปู่ขุนหาญ โอ้ผู้เฒ่า โอ
เออสัมผัสแน่น้อนบาท
ฮะ
สัมผัสแน่นอนบาท
ยายนวล
วัด
ยายนวลเป็นยังไงแน่
เอาไปหยังอยู่ดีสบาย
บ่เป็นหยังอยู่ดีสำบายปฏิ ว่ามื้อนี้เบ้าเขียดเห็นเจ้าของมื้อนี้ บ่เห็นบ่ ไอ้มื้อนี้เบ้าเขียดบ่ได้มาหาเบ้าเขียดนอนตื่นสวย <laughs> มื้อนี้ไปพากันแตกสารดำโมกันไปใส่หมดนี่ผู้เฒ่าผู้เฒ่า ไปใส่หมดหมู่พวก
เขาบ่มา
จากเขาว่ามาเขาชมวิวอยู่ข้างนอกอยู่ <laughs> นะครับผมเนาะ ผมก็มาอัปเดตให้ดูครับวันนี้นะครับวันนี้มาอัปเดตให้ดู นะครับ โหลเทป
ว่านคือบ่มาแล้วสินะ
หมกขมาอยู่
เมื่อนก็มาได้ล่ะ
ครับผม
มาแล้วก็ได้แม่นเด้
แมน
ผู้เอากันบ่มาผู้นี้บ่มาก็ทัก แขกลูกศิษย์เพิ่นก็ถามหา
ครับผมแมน มื้อนี้ท่านผู้ชมก็ที่เอาเบ้าเขียดมากกะ เพิ่นนอนตื่นสวยครับตื่นสวยสวยอีหลีเมื่อวานนี้ จักมันจมอีหยังมันนวดให้พญานาคไหมจักมันจมอีหยังก็บ่ฮู้จักมันจมได้จมดีจมกระดอกกระเดียกระเดียกระเดียอแท้ <laughs> ก็เบ้าเขียดนะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ท่านผู้ชม รถปูนเพิ่นมาเทนะครับขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยกับท่านผู้ชมด้วยนะครับใครที่ได้มาร่วมทำบุญเนาะมาร่วมย้อนตู้เพิ่นก็เปิดตู้บริจาคเปิดตู้มาเฮ็ดนะแม่เนาะ
แม่
เฮ็ดศาลเจ้าพ่อปู่หารวังเฮา
เปิดตู้แล้วก็มาเฮ็ดนี่ล่ะกันที่นุ่มอามนี่ล่ะเป็นหัวหน้าแรงอยู่นี่มาเฮ็ดอยู่นี่
นะครับผมท่านผู้ชม ครับผมใช่ครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าท่านผู้ชมใครที่อยากจะร่วมทำบุญเด้อนะครับที่บอกไว้นะครับผมเนาะก็เฮ็ดกันดีๆเนาะแม่เนาะ
แม่
เฮ็ดกันดีๆเฮ็ดกันมานี่เฮ็ดกันเห็นๆนะครับท่านผู้ชมกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญหรือว่าท่านไหนที่ยังไม่รู้จักพื้นที่ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่อยู่ที่บ้านดอนขามนะครับตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอให้โชคดีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บักเขียดมันบ่อยู่มันนี่ มันตื่นสวย
กัน พ่อไอ้หวนขวัญนอนอยู่เลยไทยอยู่เด้
แม่นอยู่ใกล้อยู่แล้วจะน้อยนะ
แม่
ตื่นสวยสัวย
อ นนี้เพิ่นว่าลางเที่ยเพิ่นมาจุดมาบวชอยู่วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินจุดบ่มีก็
ครับ
นี่ว่าซั่นดอกเพิ่นก็มาจุดเอาแม่เอาใส่เราเด้อ500 เพิ่นก็มาบอกเลยจ้า
แม่นครับผม แม่นครับ ครับผมแม่นครับขออนุโมทนาบุญสาธุน้ำเพลินน้ำ
บานนี้ก็สาธุน้ำเพิ่นบานนี้อัน
ครับ
อามบ่ได้เอาไปใช้จังเย็นเลยแล้วสร้างแล้วแปลงอยู่นี่แล้ว
มาสั่งมาแปลงที่นี่กันหมดเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกบาททุกตังค์นะครับมาสร้างมาแปลงที่นี่หมดเพราะอะไร
บอกเพิ่นสา ตามาหาแม่สามคนเด้มาหาแม่มาเอาบัญชีมาเอาสมุด
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับดีครับ
แต่ว่าหมู่นั้นบ่เห็นเนาะ ไปบอกให้ฟังสิ
<laughs> นะครับท่านผู้ชมเนาะก็นี่แหละคือถ้าคอยได้สร้างเนี่ยสร้างคักอยู่ได้ไหม ถ้าผมได้สร้างผมสร้างคักอีหลีเพราะว่าผมคิดตรงที่ว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
สร้างค่ะ แม่น
ผมคิดแนวนี้นะคิดอย่างนี้
หาใช้บ่ได้คือลุงอามดอก
แม่นครับ คิดแบบนี้มาสร้างมาแปลงไข่ปูมองสถานที่มันนี่ให้เจริญรุ่งเรื่อง
ก็ลุงเลี้ยงอีหลี
แม่นให้รุ่งเรื่องอีหลีครับผมท่านผู้ชมเนาะขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม งวดที่แล้วเนี่ย ผมมาทายเลขรถปูนที่ว่ารถตองตาอองไหม รถดำไหม รถตัวเทหินเทปูนไหม
ไอ้
เลขรถเพิ่น82กับ7786อีหยัง86 7 8 6 6กันนี่แหละประมาณนี้แหละเข้ามาทั้ง3โตทั้ง2โตเข้ามาเตอร์งวดที่แล้วทายแบบนี้แหละ งวดนี้ก็จะพลาดไปแล้วกันที่ท้ายรถปูนให้เรียบร้อยแล้วทั้งเบอร์โทรอีหยังก็ว่ากันไป
นี่มันออกมาหาเนี่ย82อ่ะ
82ก็เขาอีหลี
มือขึ้นเข้าอีหลี
เขาอีหลีนั่นท่านผู้ชมบ้านปูกับเขาครับท่านผู้ชมนะนี่แหละครับผมถึงบอกว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งใดอยู่ที่ใจผู้ศรัทธา
อันพวกนี้มันซื้อบ่เป็น
อะอีหยังกว่า
ซื้อบ่เป็น
ว่าเป็นมาย่าย ว่าเป็นยังไห้เบ้าเขียดซื้อให้
โอ้ยเขาได้ใส่ง่ายอยู่เบิดบ้านนะเลย
<laughs> เอาว่ะไห้เบ้าเขียดซะไปเดี๋ยวสิไปปลุกเบ้าเขียดมาให้เด้อ โอเคบ่
ตกลงบ่
ตกลงมาย่าย
ตกลง
เบ้าเขียดอีกถามว่าไม่ได้กอดผู้สาวเฒ่าหรือบ่มี เป็นจังไหนบุญว่าเป็นไข่เป็นขิ้งเป็นหอนหนาวๆอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเบ้าเขียดสิมาอยู่เดี๋ยวจะเอาเบ้าเขียดมาอยู่
ก็มวนได้ล่ะ
กับมวลอยู่เนาะมีเบ้าเขียดเนาะกับมวลเยอะ
แม่นเฮาก็ได้ม่วนอยู่บ่ได้ถือโตเด้อ
แมนครับแมนก็ถือว่าได้ยอมได้มวนไปแมนครับผม
แม่นก็ต่ออยู่ม่วน
แมนต่ออายุเพื่อดิมีแห้งยาวๆต่อ
บ่มีแห้งดอกแต่ว่าเจ้าแต่ว่าหันต่ออยู่ว่ามวนล่ะเลิง
ครับผม
ได้ยอม
ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปจักหา
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็นี่แหละครับผมเป็นกับมัทเทหินเทปูนให้เป็นอันที่เรียบร้อยกับเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านนะครับถือว่าท่านผู้ชมได้บุญเต็มๆเด้นะครับได้มาร่วมทำบุญร่วม หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำกันเห็นๆนะครับณจุดตรงนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ตาอองเนาะตาอองแล้วก็ทางพ่อใหญ่เขียวทางตาลุงนู่นที่อยู่ตรงนั้นผมก็ไม่รู้ชื่อแกเนาะก็ทางแม่ครัวแม่บ้านดอนขามทั้งหลายนะครับที่เพิ่น มาเฝ้ามาหยังหรือว่ามาเบิ่งแง่งซอยกันบ่ว่า FC เพิ่นสิมากราบมาไหว้กันจัดแจงให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะขอขอบพระคุณอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับผมเนาะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูคือศาลนะแม่ ครับผมพูดได้ก่อน ครับผมครับผม อ๋อผู้บ่อ๋อผู้หลายบ่โอเคโอเคแมนอยู่เห็นอยู่ ครับผมนะครับเป็นผู้กับหมาเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับผมกับศาลปู่ขุนหาญเจ้าพ่อปู่ขุนหาญที่อยู่ตรงนี้เรานะครับขอให้โชคดีนะครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยเด้อหนุ่มอาร์มคนเดิมทาง YouTube แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงทางเพจนะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงเหมือนกันนะครับอย่าลืมกดทางติดตามด้วยทางทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel ป้าต่อยคอมมิเซนต์น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel และพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับขอให้โชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม